สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
นานะค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการ ฮวงจุ้ยเด็ด ย่อยฮวงจุ้ย
ให้เป็นเรื่องง่าย
ด้วยปลายนิ้ว
ค่ะ
ครับ ก็มาพบกับเราสองคนนะครับสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเตือนให้กับทางแฟนๆของเรานะครับ ในเรื่องของ
ค่ะ
ทิศแตกทิศอสูรนะครับ
ค่ะ
ในปีนี้ ก็ เดือนกุมภาก็จะรุนแรงเช่น
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเดือนกุมภาเนี่ยนะคะ ก็คือเรียกว่าตามจีนเนาะ โหราศาสตร์จีนก็คือเป็นเดือนแรกของโหราศาสตร์จีนนั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งในพ.ศ. 2565 นี้นะคะ ตัวนักกษัตริย์ก็คือเป็นเอียงหรือว่าปีขาลนั่นเองนะคะ แล้วก็กุมภาก็คือยังเป็นเดือนเอียงหรือเดือนขาลด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังมากเลย
ใช่
ถ้าเกิดใครทุบเคาะตอกเจาะตรงนี้เขาจะเรียกว่าโดนสองเด้งเลยนะคะ
ครับ สองเด้ง ครับ
คราวนี้เรามาดูว่าในเดือนเอียงหรือเดือนขาลนะคะ ตัวนักกษัตริย์เนี่ยที่ชง 180 องศาก็คืออะไรคะพี่
ตัววอกนะครับหรือ
วอกนั่นเองนะคะ
ซิมนั่นเอง
ค่ะ อยู่ที่องศาที่เท่าไหร่คะ
225 ถึง 255 องศา
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยทิศตะวันตกช่วงองศานี้
นะครับ ครับ
ห้ามกระทำการเลยนะคะโดยเฉพาะหลังบ้านใครนะคะ
ใช่ครับ
ที่อยู่ทิศตะวันตกและอิงองศานี้
ครับ
ไม่ควรนะคะ อย่าเสี่ยงดีกว่านะคะ
ครับ
นอกจากว่าตัวที่ชง 180 องศาแล้วเนี่ยมันยังมีซาสัวด้วยนะคะ
ใช่หรือเรียกว่าทิศอสูรนั่นเอง
ค่ะ ช่วงนี้ก็คือจะกินช่วงเคิร์ฟใหญ่เลย
ครับ
นะคะ ก็เรียกว่าทิศเหนือทั้งหมดนั่นแหละแต่คราวนี้ทิศเหนือทั้งหมดอยู่ที่องศาที่เท่าไหร่บ้างคะ
ใช่ครับ 315 องศาถึง 45 องศาครับ
ค่ะ อันนี้ก็
ต้องระมัดระวัง
ไม่ต้องระมัดระวังเลยนะคะ
นะครับ
ค่ะ นอกจากนะคะในเดือนกุมภานะคะ ที่เราจะต้องระวังอีกทิศหนึ่งนะคะ ก็คือทิศเบญจเพสนั่นเองนะคะและทิศเบญจเพสนี่จะอยู่ในช่วงทิศไหนคะพี่
ครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ค่ะ อันนั้นก็คือห้าม
ใช่ครับคือเหมือนกับว่าห้ามในการเคลื่อนไหว
มีแล้วก็ ใช่ค่ะนะคะ
นะครับ
แต่ถ้าตรงนั้นเป็นอะไรที่เคลื่อนไหวอยู่แล้ว อาจจะแก้โดยการหาของหนักๆมาตั้ง
ครับ
นะคะ
ก็คือให้มันนิ่งนั่นเอง
ใช่ค่ะนะคะ
ครับ จากทิศเสียแล้วเรามา ทิศดีกันบ้างนะครับหรือ
ค่ะ
เราเรียกว่าดาว8นั่นเองนะครับก็คือเป็นทิศโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ
ทิศโชคลาภ ในเดือนกุมภาเนี่ยอยู่ทิศ
ก็คืออยู่ทิศที่ตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะคะ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเป็นนักกษัตริย์ก็คือจะอยู่ในทิศบี
ครับ
นะคะ ทิศบีของเรานะคะ ก็คือเป็นทิศธาตุดินนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดคนที่ชอบธาตุดิน หรือว่าธาตุดินให้คุณนั่นเองนะคะ
ครับ
เดือนกุมภาพันธ์นี้สามารถกระตุ้นได้เลย โดยการที่เราเรียกว่าเปิดไฟสีแดงๆที่ก่อเกิดธาตุดิน
ครับ
เปิดให้สว่างๆตรงในทิศตะวันตกเฉียงใต้นี้นะคะ
ครับ
หรือติดโมบายที่ทำจากเซรามิกก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่จะได้เรื่องนะคะ ก็คือจะได้เรื่องโชคลาภค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับงานอสังหาริมทรัพย์ เพราะว่างานอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวกับธาตุดินนะคะ แล้วก็ยังได้ความมั่นคงด้วยค่ะนะคะเพราะธาตุดินก็คือเป็นธาตุของความมั่นคงนั่นเอง
ครับ ครับ
คราวนี้เราจะมาดูว่าศาสตร์ใหญ่ที่ตัดเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์คือตัดวันที่ 4 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ แล้วเวลาล่ะคะพี่
เวลา ตีสี่ 58 นาทีจากวันที่4เนี่ยจนถึงเดือนถัดไปก็คือประมาณวันที่5นะครับ เพราะนั้นก็คือจะอยู่ประมาณนี้
งั้นวันนี้เราสองคนก็มาให้ข้อมูลกันคร่าวๆก่อนนะคะ
ครับ
แล้วคราวนี้คลิปต่อไปที่เราจะมานำเสนอเราเกริ่นไว้นิดนึง ก็คือว่าเนื่องจากว่าหลายๆที่เนาะจะบอกว่า ปีชงต้องอะไรอันนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาขยายความ
ใช่ครับก็คือในปี 2565ชงอะไรแล้วก็คนที่เกิดวันอะไรเดือนอะไรเงี้ยต้องควรระมัดระวังนะครับยังไงแล้วคลิปนี้เราขอตัวกันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากพวกเรานะคะ